ข้าวกันนะครับว่าที่เราหุง หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร เราจะได้ข้าวสวยกี่ลิตร โอ้โห ทุกคน ขีดตรงนู้น ขึ้นมา หนึ่งจุดแปด พอดีเลยครับ วันนี้ผมจะมาทำรีวิวหม้อหุงข้าว Sharp นะครับ เป็นรุ่น เค เอส อาร์ หนึ่งเก้า เอส ที นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Nonstick นะครับ ก็เขียนไว้ตรงนี้ แล้วก็ข้างในก็จะเคลือบแบบนี้เลย ส่วนหม้อนี้ที่เราซื้อมาเป็นหม้อขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ วันนี้ที่เราจะมารีวิวนะคือเราจะต้องใช้ข้าวกี่ลิตร เพื่อจะหุงให้มันเต็มหม้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองหุงดูนะครับ ว่าจะใช้เท่าไหร่ดี เดี๋ยวมาดูคลิปกันเลยครับ ก็รุ่นนี้เป็นสายเก็บแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เราก็สามารถดึงแล้วก็เก็บ ดึงมาใช้งาน ดึงอีกทีก็จะเก็บนะครับ เป็นรุ่นที่สะดวกนะครับ ว่าภายในเขามีสเกลบอกไว้นะครับว่าแต่ละขีดเนี่ยมันเป็นจำนวนเท่าไหร่ เขียนตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ แล้วก็มา หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เท่ากับว่าเดี๋ยวเราอาจจะลองหุงข้าวที่ หนึ่ง ลิตรดูนะครับว่ามันจะได้ข้าวสุกเนี่ยสูงเท่าไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองที่ หนึ่ง ลิตรก่อนเนาะ ไม่รู้จะล้นไหมนะครับ ตอนนี้ผมตวงข้าวที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็คือ หนึ่ง ลิตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหุงที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ดูก่อนว่าระดับข้าวสุกที่มันได้มา มันจะขึ้นมาสูงแค่ไหน เดี๋ยวทุกคนก็น่าจะกะได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เราใช้ข้าว หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับ คือ หนึ่ง ลิตร เราจะใช้น้ำเปล่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลิตรนะครับ ข้าวที่เราหุงเนี่ยเป็นข้าวขาวผสมข้าวหอมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะเทไปเมื่อกี้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเติมอีก สามร้อย นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ สำหรับหุงข้าว หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับ เอาละ แล้วตอนนี้เราก็เอาข้าวใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำหุงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ข้าวสูงขึ้นมาประมาณกี่ลิตรนะครับ สำหรับข้าวสวยนะครับ หรือข้าวสุกนั่นเองนะครับตอนนี้ข้าวดีดแล้วนะครับ เราใช้เวลาหุงตอนแรกนะครับที่ สิบโมงห้าสิบ ตอนนี้ดีดประมาณที่ สิบเอ็ดโมงสิบแปด สิบเก้า นาทีนะครับ ก็ตกแล้วประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ หรือ ยี่สิบแปด นาทีนั่นเองนะครับ อันนี้คือเราจับเวลาไว้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูระดับข้าวกันครับว่าเราจะได้ระดับข้าวสวยแค่ไหนนะครับ เราจะรอให้ข้าวระอุนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไอมันยังแรงอยู่ ถ้าเราเปิดไปอาจจะลวกมือเราได้นะครับ ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ข้าวกันนะครับว่าที่เราหุง หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร เราจะได้ข้าวสวยกี่ลิตร โอ้โห ทุกคน ขีดตรงนู้น ขึ้นมา หนึ่งจุดแปด พอดีเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะยกกล้องให้ดูนะ เนี่ยครับ ตรงนี้มันเขียน หนึ่งจุดแปด ลิตร เราหุงที่ หนึ่งพัน ลิตร เราจะได้ เอ้ย เรา เราหุงที่ หนึ่ง ลิตร เราจะได้ หนึ่งจุดแปด ลิตร พอดีเลยสำหรับข้าวสวยนะครับทุกคน และดูสูตรที่ผมบอกนะครับ สูตรข้าวที่ใช้ข้าวสาร หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับ เรา ใช้น้ำประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิลิตร เราจะได้ข้าวสวยกำลังดีเลยครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ระอุนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆเลยทุกคน เห็นไหม ดูนะครับ เนี่ยครับ ข้าวสวยมากนะครับ กำลังดีเลยนะครับ นุ่มแล้วก็ไม่แฉะด้วยนะครับ นี่ก็คือการรีวิว เอ่อ ตัวหม้อข้าว Sharp รุ่นนี้นะครับ รุ่น Nonstick นะครับ ที่ผมเองก็เพิ่งเปิดร้านอาหารก็เลยอยากจะทำรีวิวให้ทุกคนนะครับ ใครที่อยากจะซื้อข้าว Nonstick ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ของ Sharp ตัวนี้ฮะ รับประกัน สาม ปีนะครับ แล้วก็มีโลโก้ เอ่อ ประหยัดไฟด้วยนะครับ เบอร์ห้าด้วยนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าดีนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ